สวัสดีค่ะ มาพบกับไพ่อยากบอกอะไรอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับฮารุออราเคิลค่ะ สำหรับหัวข้อนะคะที่อยากจะให้ทำในวันนี้นะคะ หลังบ้านนะคะ รอคอยก็คือ คนรักที่ ตอนนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่อ่ะจะกลับมาคืนดีกัน นะ แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่3ใบนะคะ ถ้าหากว่าใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ฮารุออราเคิลจะบอกอะไร ไพ่ใบนี้นะคะ โกรธกันอยู่อะไรอยู่ก็จะหายในเร็ววันนะคะ ดูซิหน้าไพ่นะคะ คุณก็เจ้าชู้ไม่หยอกเลยนะ มีเสน่ห์ด้วยนะคะ นี่แหละนะคะ เป็นต้นเหตุและสาเหตุทำให้หึงหวงได้ ทำให้ทะเลาะกันได้นะคะ ยังไม่พอคุณยังเป็นคนที่มีความร่ำรวยด้วย นะคะ เก็บเงินเก่งด้วยนะคะ เป็นที่หมายปองของหญิงหลายๆคน ฉะนั้นเป็นยังไงคะ มีคนสนใจแน่นอน ถ้าหากว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นผู้ชายนะคะ สำหรับคนรักที่ชอบกันอยู่ สวยแน่นอนนะคะ แฟนเป็นคนสวยแน่นอน หรือว่าคนที่คุยอยู่สวยแน่นอน ถ้าเป็น ผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะ ที่คบกันมาถามหาว่าแฟนเป็นอย่างไรนะคะ แฟนผู้ชายก็จะหน้าตาดีเลยทีเดียว มีเสน่ห์เลยทีเดียวนะคะ มาดูซิว่าฮารุจะบอกอะไร สำหรับคนที่ ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะโกรธกันอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คืนดีไหมนะ จากหน้าไพ่ก็คือมีโอกาสที่คืนดีแน่นอนนะคะ ต้องมาคุยกัน ต้องมีเวลาให้กันนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ อย่าได้ห่างเหินกันไปเนาะ ไพ่ใบสุดท้ายสรุปค่ะ นะคะ ต้องให้เวลาไม่พอนะคะ ใช้เวลาแล้วต้องแบ่งปันนะคะ ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน มีการพูดคุย กันที่ดีนะคะ แล้วก็ส่งผ่านในเรื่องของความรักให้แก่กัน ให้ทุกคนนะคะ ให้ทั้งสองคนได้รับรู้นะคะ จากตรงนี้เราก็จะสามารถคืนดีกันได้อย่างเร็ววันนะคะ สำหรับไพ่ในวันนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ